สถิติของ BLACKPINK ถือเป็นกำแพงสำหรับ GirlGroup วงอื่นๆไหม กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เราเห็นหลายครั้งที่ไม่ว่าวงไหนจะเดมาใหม่เก่า BLACKPINK โดนเปรียบเทียบมาตลอด และสถิติตอนนี้ถือว่าเป็นกำแพงสำหรับ GirlGroup วงใหม่ๆ ในปัจจุบันไหม งดดราม่านะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า กำพงกำแพงอะไร แดซังยังไม่เคยได้กับเขาเลย <laughs> ฮ่าถ้าถามว่ากำแพงที่สาวๆได้สร้างไว้ ผมว่ายากที่จะมีคนโค่นนะครับ แต่ไม่ใช่จะไม่มีเลย แต่แค่ยังไม่มีวี่แวววงไหนทำได้ในตอนนี้ หรือจนกว่าวงจะหยุด active เพราะยังหาจุดอิ่มตัวของวงไม่เจอเลย มีแต่ทวีคูณไปเรื่อยๆ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ก็มีทั้งที่เป็นและไม่เป็นเหมือนวงรุ่นพี่วงอื่นๆ อย่างแดซังก็มี ทไวซ์ เอส เอ็น เอส ดี เป็นกำแพง ตลาดญี่ปุ่นก็มีคาร่า ทไวซ์เป็นกำแพง เพลงดังเพลงไวรัลก็มี G Nobody เป็นกำแพงสลับกันไปหลายวง สถิติที่ทุกวงทำไว้ล้วนแล้วเป็นกำแพงให้วงรุ่นน้องทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ถามว่าเป็นไปได้ไหมยังไงก็เป็นได้ เอาสถิติที่เป็นสถิติจริงๆ ที่มันดูแล้วว้าวก็ หนึ่ง ยอดอัลบั้มกาออน หนึ่ง ล้าน สอง ทัวร์ทอนรายได้เยอะสุด จี จี K-pop สาม ขึ้นปกกว่า ห้าสิบ ปก อันนี้ความภูมิใจส่วนตัว ที่สำคัญคือ BLACKPINK ยัง active วงอยู่ด้วยนี่สิ ยังมีเวลาทำลายสถิติตัวเองอีกเยอะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม กำแพงอะไรดี ทุกวันนี้ยังอยู่กับวงการนางแบบนิตยสาร แม่ค้า ยูทูบเบอร์และเกมเมอร์ รอแม่ค้ากลับมาร้องเพลงก่อนนะ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ขอตอบด้วยเพลง Pretty Savage ละกัน สี่สาวเลือกเพลงนี้มาเป็นนัยยะ ขอทำสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ เพื่อมอบความสุขให้คนที่รัก ไม่ได้หวังเป็นกำแพงขวางทางใคร แต่ก็อย่ามาเห็นฉันเป็นกำแพง ที่พยายามจะถีบให้พัง จะเหยียบให้จม มารังแกกันง่ายๆนะ ฉันอยู่ของฉันเฉยๆ แต่ถ้าแรงมาใส่ฉันแบบไม่มีเหตุผล ฉันก็พร้อมจะ Pretty Savage อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าถามว่ายากไหม ตอบเลยว่ายาก แถมยังสูงขึ้นไปได้อีก กำแพงของ BLACKPINK ไม่ใช่แค่ GirlGroup ในเกา แต่หมายถึง GirlGroup ทั่วโลกจะมาแทนที่ BLACKPINK ต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเท่านั้น เส้นทางของ BLACKPINK มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน วงรุ่นหลังๆ ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ ไม่ใช่ว่าจะเอาเบอร์หนึ่งจะเอาเบอร์หนึ่งอย่างเดียว อีกความเห็นต่อไปนะครับผม ไม่รู้สิดูเหมือนในวงการนี้ หลายคนให้ความสำคัญกับเรื่องยอดอัลบั้มมากที่สุดยังไงไม่รู้ เหมือนปีก่อนๆถึงแม้ BLACKPINK จะมีสถิติหลายด้านที่ทำลายได้แล้ว แต่คนก็ยังไม่ยอมรับกันเพราะอัลบั้มน้อย พอมาอัลบั้มล้านแตกเนี่ยแหละ ถึงกล้ายอมรับได้เต็มปากมากขึ้น ไม่ว่าจะวงบอยแบนด์หรือ GirlGroup วงไหนที่ยอดอัลบั้มเยอะมากๆ ติ่งเคป๊อปมักจะรีบจัดให้อยู่ใน top ห้าเลยล่ะ เพราะเป็นอีกหนึ่งตัววัดที่ดี เลยคิดว่าลองดูเร็วๆในปีนี้ ปีหน้าจู่ๆมีวง GirlGroup ที่ยอดอัลบั้มล้านแตกขึ้นมาแซงหน้า BLACKPINK ยังไงก็จะโดนเชิดชูยกขึ้นหิ้งแน่นอน เรื่องอื่นๆถือว่ามีไว้เป็นส่วนประกอบให้ผ่านเกณฑ์พอ แต่อัลบั้มคือยืนหนึ่ง วงไหนอัลบั้มเยอะคือมาวิน แต่ถ้าพอถึงตอนนั้นแล้ว ถ้าอัลบั้มเท่ากันแล้ว ค่อยมาเทียบเรื่องอื่นๆ หัวข้ออื่นๆต่อละกัน ซึ่งนี่ก็มองว่ายากอยู่นะ เพราะกว่า BLACKPINK จะมาถึงจุดนี้ได้ มันใช้เวลานานสะสมหลายปีเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่อง member เจนนี่ จีซูโรเซ่ลิซ่าที่เรามองว่าเป็นจุดแข็งมากๆ อีกอย่างเลย คือจะหาใครให้มาดังมามีอิทธิพลเท่าคงยาก ต้องขึ้นหิ้งไว้ให้เป็นอีกตำนานไปเลยในอนาคต อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ไม่ต้องไปนึกถึงกำพงกำแพงอะไรทั้งนั้น เหล่า GirlGroup ทั้งหลายอยากได้สปอตไลท์โน่น ไปบอกทีมงานทำเพลงให้ถูกหู public และโลกก่อน หนึ่ง ไปบอกค่ายให้เลิก keep วง แล้วปล่อย member ให้ฉายแสงก่อน ไปฝึกฝนให้เป็นที่ประจักษ์ก่อน ไม่ต้องรีบเด ไม่งั้นก็เหนื่อย ถ้ามันยากและดูเป็นไปไม่ได้ ไปหาแมวอ้วนมาเลี้ยงสักสิบตัว หรือกินเยอะๆ แล้วถ่าย mukbang หรือ เอ อาร์ โอ วี พอได้ไหม ได้ก็ cast เกมเลย อืมถ่าย vlog นะ แต่ลงห้านาทีต้องยอดวิวค้าง เนี่ยง่ายสุดแล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ไม่รู้นะ แต่เท่าที่ดูมา gen หลังๆยังไม่เห็นวงไหนอยู่ในสายตา พอที่จะมาเทียบเคียงได้เลย เห็นแต่กระแสเห่อของใหม่ผ่านไปสักปีก็กิบ เราตาม BLACKPINK ตั้งแต่เดบิวต์เลยไม่รู้ว่าปีแรกของ BLACKPINK อยู่ระดับไหน พอเอามาเทียบดูมันยังห่างไกลนะ เอาแค่เริ่มต้นปี สอง ปีแรกก็มองดู เห็นแล้ว gen สามยังรู้สึกว่าหลายๆวง gen นี้ดังเร็วกว่า gen สี่มากนะ คือปีเดียวกันก็ พี เอ เค ซี เอ เค กันได้หมด ขนาดพวกบอยแบนด์ก็ พี เอ เค ซี เอ เค กันได้ คือวัดกับระดับทั้งวงการเลย ไม่ต้องมาแบ่งรุ่น เฮ้ยเรา gen สามนะ เพิ่งมาเห็น gen สี่นี่แหละ แบ่งรุ่นตัวเอง นี่เลยมองว่าคงอีกนาน gen ห้าต่อไปละกัน ไม่รู้ว่าตอนนั้นเคป๊อปจะซบเซาลงไหม เพราะมันจะมีช่วงวน loop ขึ้นลงในแต่ละยุค ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ